สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Live ครับ การเจรจาเรื่องภาษีทรัมป์หลังจากที่คุณพิชัยชุนวชิระ รองนายกและรัฐมนตรีคลัง บินกลับจากวอชิงตัน และรายงานกับประชาชนผ่านคลิปที่ไปอัดที่สนามบินเกาหลีใต้ระหว่างทางกลับ สรุปว่าไม่มีดีลนะครับ สรุปว่าไม่มีการสรุป ถึงแม้ว่าคุณพิชัยจะพยายามอย่างยิ่ง ที่จะบอกว่าการเจรจาเป็นไปด้วยดี มีความเข้าใจกันอย่างดี ไทยเราก็กลับมาจะมาปรับแก้ข้อเสนอของเรา เพราะว่าฝั่งอเมริกันซึ่งนำโดย USTR หรือผู้แทนการค้าจาไมเซนเกรีย ต้องการเงื่อนไขเพิ่มเติม ฟังคุณพิชัยเราก็เข้าใจว่าที่เราเสนอไปเดิมทีถ้าจำได้ คุณพิชัยบอกว่ามี 5 ประเด็น 5 เสาหลักที่เราจะเสนอ ซึ่งเดิมทีเราก็เชื่อว่าโอ้ยังไงยังไงฝ่ายอเมริกาต้องพอใจแน่ แต่เอาก็จริงๆพอนั่งลงเจรจาเนี่ยก็ปรากฏว่าอเมริกันยังไม่ยอมดิวด้วยนะครับ ปัญหาตอนนี้คือว่าไอ้เส้นตายเนี่ย90 วัน หลังวันที่ 9 เมษายนที่ทรัมป์ประกาศวันที่ 2 เมษายนถ้าจำได้ ทรัมป์ประกาศเป็นวันประกาศเอกราชทางเศรษฐกิจของอเมริกาก็คือประกาศขึ้นภาษีต่างตอบแทน reciprocal tariff ทั่วโลกเลย ไทยเราเจอ 36% ตอนนั้นก็ร้องจากกันเลยครับผ่านมาอาทิตย์หนึ่งคือวันที่ 9 เมษายนทรัมป์บอกเอางี้เอางี้เจรจากัน 90 วันก็แล้วกัน นั่งลงคุยกันต่อรองกันก็แล้วกันทรัมป์ก็บอกโอ้ยประเทศต่างๆวิ่งมาหากันใหญ่เลย รับไม่หวาดไม่ไหว ผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยคือวันที่ 5 กรกฎาคมแล้วเนี่ยเหลือเพียง 4 วันเนี่ยเส้นตายความจริง 3 วัน เพราะว่าถ้าเขาเริ่มนับ 9 เมษายน 90 วันมันต้องจบที่ 8 กรกฎาคมนะปรากฏว่าที่ประกาศสรุปเป็นข้อตกลงได้เนี่ยหรือเป็นกรอบข้อตกลงได้เนี่ยมีไม่กี่ประเทศเอง มีอังกฤษ มีเวียดนาม ญี่ปุ่นก็ยังเป็นกรอบกว้างๆอยู่ EU นี่ห่างไกลเลย กัมพูชาเพิ่งพูดเมื่อวานคล้ายๆกับว่าจะประกาศข้อตกลงแต่เรายังไม่เห็นอะไร เวียดนามนี่ทรัมป์พูดเองทางเวียดนามยังไม่ได้ออกรายละเอียดอะไรเลย ทรัมป์บอกว่าเวียดนามเหรอ 20% จากเดิมตั้ง 49 นะ 20% แต่ว่า 20% นั้นสำหรับสินค้าเวียดนามที่พิสูจน์ได้ว่าเป็นเวียดนามนะ แต่ถ้ามันเป็น transshipment เป็นสินค้าที่อ้อมผ่านเวียดนามมา พูดง่ายๆคือสินค้าจีนนั่นแหละ คิด 40% แต่ทางเวียดนามนี่ เปิดประตูอาซาเลย สินค้าอเมริกันเข้ามาได้เต็มที่ ภาษี 0% ทรัมป์ใช้คำว่า total access เข้าตลาดเวียดนามอย่างสมบูรณ์แบบ แต่นี่เรารอนะเวียดนามเนี่ยเขายืนยันตามนี้หรือเปล่า เพราะว่าการที่ยอมเปิดประตู 100% สินค้าทุกชนิดอเมริกันเข้า ไม่มีภาษีเนี่ยมันจะกระทบ เกษตรกรของเวียดนามอย่างไรเกษตรกรและอุตสาหกรรมอื่นๆของเวียดนามอย่างไรด้วย มีหนำซ้ำจะต้องรอดูว่าจีนเนี่ยเขามองยังไงด้วยเพราะจีนเนี่ยมองดีลนี้ ค่อนข้างระแวงสงสัย เพราะจีนรู้อยู่แล้วล่ะว่าอเมริกันใช้เวียดนาม มายันจีนทั้งทางด้านยุทธศาสตร์ความมั่นคง และนี่ก็เศรษฐกิจ เวียดนามเองก็คงต้องคิดดีแล้วนะครับการเจรจาว่า ยอมให้สินค้าอเมริกาเข้ามาเปิดประตู 100% ทั้งหน้าต่างประตูหน้าประตูหลังนี่เปิดหมดเนี่ย มันต้องกระทบเศรษฐกิจเขาเองมันต้องกระทบอุตสาหกรรม และชาวไร่ชาวนาเขาเองแล้วจีนเนี่ยก็ต้องแข่งอเมริกาเข้าไปในเวียดนาม ถึงแม้ว่าเอาละเวียดนามกับ จีนก็เป็นส่วนหนึ่งของ RCEP เป็นเขตการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดของโลกเนี่ยก็คงไม่มีภาษีเข้ากันเท่าไหร่ แต่ ก่อนนี้สินค้าอเมริกันเข้าไปเวียดนามมีภาษีสินค้าจีนเข้าไปไม่ต้อง แต่จีนใกล้กว่าการขนส่ง ถูกกว่า และแน่นอนความคุ้นเคยมี มันจะหมายถึงการที่จีนจะต้องโดน สินค้าอเมริกันแข่งมากน้อยแค่ไหนอย่างไรด้วย และต้องมองในแง่มิติทาง ภูมิรัฐศาสตร์ ยุทธศาสตร์ทางการทหารความมั่นคงอีกต่างหาก นี่เลย เป็นเรื่อง ที่ น่าติดตามมากเลยว่าอเมริกาจีน จะใช้ตลาด เรื่องภาษี ของ โดนัลด์ทรัมป์ที่เจรจานี้อย่างไรบ้าง แต่ของไทยนี่ตอนนี้จะเรียกว่าลูกผีลูกคนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ว่าไทยเราตอนนี้ จะเจรจารอบใหม่กับทางอเมริกาเมื่อไหร่ หรือมีการนัดหมายกันหรือไม่ ถ้าไม่มีการนัดหมาย ถึงเส้นตายอีก 3-4 วันข้างหน้าวันที่ 8 วันที่ 9 กรกฎาคมเนี่ย แปลว่าโดยอัตโนมัติ โดยอัตโนมัตินี่เราจะเจอ 36%เลยใช่ไหม แล้วสินค้า transshipment ล่ะ สินค้าที่สวมสิทธิ์ของจีนผ่านเข้ามาล่ะ คิดเท่าไหร่ เพราะตอนวันที่ 2 เมษาที่ทรัมป์ประกาศ reciprocal tariff อัตราภาษีต่างตอบแทนเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงอัตราพิเศษของสินค้าสวมสิทธิ์นะเขา 36%ของไทยเนี่ย rate เดียวเลยนะ แต่พอเราเห็นสูตรเวียดนามเราเห็นละอ๋อ อันนี้มันแยกแล้วนี่ อเมริกันจะจิ้มเล่นงานสินค้าจีนที่แอบเข้ามาในเวียดนามในไทยในกัมพูชาในอาเซียนนี่แหละ ฉะนั้นตอนนี้ไทยเราอยู่ในสถานภาพอะไรไม่ชัดเจน คุณพิชัยก็ไม่ได้บอกว่าจะนัดเจอกับอเมริกันอีกเมื่อไหร่ แล้วเราอยู่ในกลุ่มไหน เพราะว่าทรัมป์เพิ่งประกาศเมื่อเช้านี้เอง บอกกับนักข่าวว่าเขาเซ็นแล้วนะ เขาเซ็นจดหมาย 12 ฉบับชุดแรกไป 12 ประเทศ เพื่อจะแจ้งเขาเลยว่าเราจะเก็บภาษีคุณเท่านี้ที่นี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่างกันด้วย rate ต่างกัน และจะเริ่มส่งวันจันทร์คือวันที่ 7 แล้วเขาพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะส่งวันหนึ่งประมาณ 10 ถึง 12 ฉบับ แปลว่า 10 ถึง 12 ประเทศทุกวันจะได้รับจดหมายรักจากทรัมป์ ไทยเราอยู่ในกลุ่มประเทศที่รอรับจดหมาย หรืออยู่ในกลุ่มประเทศที่เจรจาต่อไม่รู้ ต้องถามคุณพิชัยเมื่อกลับมาถึงกรุงเทพน่าจะกลับมาแล้ว เพราะว่าเมื่อวานตอนปล่อยคลิปออกมานั้นบอกว่าอยู่สนามบินเกาหลีใต้ <coughs> คงถึงแล้วล่ะ แต่วันนี้มันเสาร์อาทิตย์อีกแล้วนี่นะครับ ของหน่วยงานไทยนี่เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ทำงานกันจริงๆ ฉะนั้นเรื่องนี้ก็เลยมีประเด็นปัญหาว่าเราไม่รู้อยู่ในสถานภาพอย่างไร ใช้สูตรของเวียดนาม สมมุติว่าอเมริกันบอกโอเคโอเค คุณก็อยู่ใกล้กัน แล้วคุณก็มีปัญหาคล้ายกันสินค้าจีนก็ใช้ประเทศคุณสวมสิทธิ์เข้ามา แต่ว่าเวียดนามนี่เขาได้เปรียบดุลการค้าอเมริกามากกว่าไทย ฉะนั้นอ้าวของเวียดนาม 20 ของไทยเอาไป 18 15 18 แต่ของสินค้าจีนที่เข้ามาเนี่ยนะมัน 40 นะ เท่ากันนะ สมมุติว่าอย่างนั้นเรารอดไหม หรือว่าทาง USTR อเมริกันบอกเอาเท่ากันไปเลยกับเวียดนาม แต่เงื่อนไขสำคัญคือแบบเดียวกับเวียดนามคือการเปิดประตูให้กับสินค้าอเมริกันเข้ามา 100% ไม่มีภาษีนะครับ ทันทีทันใดมันจะกระทบถึงเกษตรกรเราเลย เพราะว่าสิ่งที่อเมริกันต้องการขายตลาดไทยยาวนานคือสินค้าเกษตร และอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่จะกระทบอุตสาหกรรมของเรา SME ของเรา และ การเกษตรของเราแน่นอน ฉันจะมีคำถามจากคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน บอกว่าที่คุณพิชัยเนี่ย บินไปเจรจาภาษีการค้ากับสหรัฐแต่ยังไม่ได้ข้อสรุป คุณวิโรจน์บอกว่าทุกคนรู้ว่าการเจรจาครั้งแรกแล้วจะประสบความสำเร็จนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่ยาก อาจจะต้องมีการเจรจาครั้งที่2 3 4แต่ปรากฏว่าล่วงเลยล่าช้า สุดท้ายบอกว่าต้องกลับมาทำให้ดีที่สุดแล้วเส้นตายของทางสหรัฐคือวันที่8กรกฎาคมนั่นหมายความว่าวันที่10กรกฎาคมของไทย คือหมายถึงวันที่8ของอเมริกาคือ9ของไทย คุณพิชัยก็ไม่ได้บอกว่า ทางสหรัฐได้เลื่อน deadline เส้นตายสำหรับประเทศไทยออกไปหรือไม่ หมายความว่าถ้าไม่ได้เลื่อน เส้นตายออกไปจะเจอภาษีศุลกากร ตอบโต้ในระดับ 36% ใช่หรือไม่ คุณวิโรจน์บอกว่าขอถามว่าภาคการส่งออกและภาคการผลิตโรงงานที่มีการจ้างงานอยู่มากมายนั้น จะกระทบมากมายขนาดไหน ที่คุณพิชัยบอกว่ากลับมาแล้วจะทำงานให้หนักกว่าเดิม คุณวิโรจน์บอกก็อนุโมทนาแต่ช่วยบอกตอบก่อนว่าสหรัฐได้เลื่อนเดดไลน์ให้กับประเทศไทยหรือไม่ การเดินทางไปครั้งนี้ถือว่าดิวล่มหรือไม่คุณวิโรจน์ถาม ดิวล่มครั้งแรกเป็นเรื่องที่เราจินตนาการได้อยู่แล้วนักข่าวถามนะ ถามคุณวิโรจน์คุณคิดว่าที่คุณพิชัยบินไปแล้วก็กลับมาอย่างนี้ถือว่าดิวล่มหรือไม่ คุณวิโรจน์บอกว่าครั้งแรกดิวกันอย่างนี้ก็ จินตนาการได้การเจรจาเรื่องสำคัญเป็นครั้งแรกจะต้องฉลุยก็คงยาก จะให้ผ่านฉลุยเลยก็คงยาก ที่เราจะได้เงื่อนไขแบบวินวินดีต่อทั้งสองฝ่าย การเจรจาครั้งแรกอย่างน้อยก็ได้รู้ว่าเงื่อนไขที่เราเสนอ ทางสหรัฐติดอะไร ก็ต้องกลับมาทำการบ้านถึงบอกว่าควรจะเร่งเจรจา คุณวิโรจน์บอกว่าปรากฏว่าเป็นเหมือนมวย เก่งหมัดขวากะว่าจะฮุกทีเดียวแล้ววืด โดนจระเข้ฟาดหางกลับมา กรรมการนับแล้วตอนนี้จะมีเวลาฟื้นตัวขึ้นมาชกใหม่หรือเปล่า ตรงนี้เป็นเรื่องที่เราต้องตั้งคำถามกับคุณพิชัยชุนหวชิระ ขนาดนั้นเลยเหรอครับคุณวิโรจน์ เราเนี่ยเหมือนมวยเหรอ เก่งหมัดขวากะว่าจะฮุกทีเดียว วืด โดนจระเข้ฟาดหางกลับมา ฟาดหางกลับมานี่หนักนะครับจระเข้ฟาดหางเนี่ยโดนเข้าจังๆนี่เราล้มได้นะครับ คุณวิโรจน์บอกอ้าวตอนนี้เราล้มจะฟื้นขึ้นมาได้กรรมการนับหรือยังเนี่ย ถ้ากรรมการนับนี่เราก็จะเหนื่อยเลยนะครับ นี่คือ สิ่งที่ เกิดขึ้นซึ่งเป็นคำถาม แล้วที่น่าตกใจก็คือ รัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาล แพทองธาร2ทีมเศรษฐกิจนั้นหน้าใหม่ทั้งนั้นยกเว้นคุณพิชัย แต่ก็ไม่รู้ว่า ทีมเศรษฐกิจนี้จะทำงาน อย่างนี้ได้หรือเปล่า แล้วแน่นอนฝ่ายเอกชนเขาก็กังวลเขาก็ห่วงมาก คุณสนั่นอังอุบลกุล ซึ่งก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของหอการค้านี่แหละนะ ก็วิเคราะห์และให้สัมภาษณ์ ในสื่อซึ่ง ทีม AI ปัญญาและประดิษฐ์ไปรวบรวมมาว่าเอกชนเราเนี่ยมองเรื่องดีลเวียดนามกับทรัมป์ และการเจรจาของคุณพิชัย รอบแรกนี้และยังไม่รู้ว่าเส้นตายเป็นยังไงเนี่ย ประเมินแล้วผลกระทบของเราเป็นยังไงบ้างครับปัญญาและประดิษฐ์ครับ
สวัสดีค่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะ สถานการณ์เจรจาการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐตอนนี้ต้องบอกว่าตึงเครียดมากๆ เพราะว่าใกล้เส้นตาย
อืม
9 กรกฎาคมแล้วที่ทางสหรัฐอาจจะประกาศอัตราภาษีฝ่ายเดียว
ครับ
อืม
ซึ่งอาจจะสูงมาก 60-70%เลยก็ได้ ถ้าตกลงกันไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันเรื่องดีลที่เวียดนามเขาทำสำเร็จไปแล้วกับสหรัฐ
อืม
แล้วมันส่งผลกระทบต่อแนวทางของไทยเรายังไงบ้าง โดยจะอิงจากมุมมองภาคเอกชน
อืม
ที่คุณสนั่นอังอุบลกุลท่านได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะคะ
อืม
ครับผม
อืม
คือสถานการณ์ตอนนี้กดดันจริง ๆ ครับ เพราะว่าดีลของเวียดนามเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนบรรทัดฐานใหม่ไปแล้ว หรือ benchmark ที่สหรัฐเขาเอามาใช้วัดกับประเทศอื่น ๆ รวมถึงไทยเราด้วย
บรรทัดฐานใหม่เลยนะคะ น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาดูรายละเอียดดีลเวียดนามกันก่อนนี้ไหมคะว่าเขาตกลงอะไรไปบ้าง
ได้ครับ
ทำไมถึงปิดดีลได้เป็นชาติแรกในอาเซียนเลย
อืม
หลักๆ เลยนะครับคือเวียดนามยอมจ่ายภาษีนำเข้าสินค้าไปสหรัฐในอัตรา 20%
20%
ครับ แล้วก็มีจุดที่น่าสนใจคือ เขายอมจ่ายภาษีสูงถึง 40%สำหรับสินค้าที่ถูกมองว่าอาจจะเป็นแค่การส่งผ่านหรือ transshipment นะครับ
อืม
40%เลยเหรอคะสำหรับ transshipment
ใช่ครับ คือสินค้าที่อาจจะไม่ได้ผลิตจริงในเวียดนามแค่ส่งผ่านไป
อืม
อันนี้เพื่อแก้ข้อกังวลของสหรัฐเรื่องการเลี่ยงภาษี แล้วก็นอกจากนั้นอ่ะยังยอมเปิดตลาดเวียดนามให้สินค้าสหรัฐเข้าไปเลยแบบ
อืม
0%
โหเปิด
อืม
0%ให้เขาแต่ตัวเองยอมเสีย 20%แถมเจอ 40%สำหรับ transshipment อีก
อืม
มันคุ้มกันเหรอคะ อะไรอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจแบบนั้นคะ
คือต้องเข้าใจบริบทก่อนครับว่าเวียดนามเนี่ยเขาพึ่งพาตลาดสหรัฐหนักมากจริง ๆ การส่งออกไปสหรัฐนี่สัดส่วนประมาณ
อืม
30%ของส่งออกทั้งหมดเลยนะครับ หรือถ้าคิดเป็นมูลค่าก็
อืม
ราวๆ 25%ของ GDP ประเทศเขาเลย
โอ้โห เยอะมากนะคะ
ครับ เพราะฉะนั้นดีลนี้สำคัญมาก ๆ เบื้องหลังความสำเร็จก็คือการทำงานเชิงรุกของเขา ทั้งรัฐ ทั้งเอกชน ร่วมมือกันใกล้ชิดมาก มีการทำการบ้านมาดี รู้ว่าสหรัฐต้องการอะไร ไม่ใช่แค่เรื่องการค้า แต่รวมถึงการลงทุนอื่น ๆ ด้วย
อย่างเช่นพวก Boeing LNG สินค้าเกษตรอะไรแบบนี้
ใช่ครับ มีการเอาใจสหรัฐหลายทาง เขาคงประเมินแล้วแหละครับว่า การยอมรับข้อตกลงนี้ แม้จะดูเหมือนเสียเปรียบเรื่องภาษีนะ แต่ว่าผลระยะยาวเนี่ย มันคือการดึงดูด FDI การลงทุนจากต่างประเทศ แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศให้โตต่อไปได้ อันนี้น่าจะคุ้มกว่าในมุมมองของเขา
ฟังดูเป็นการตัดสินใจที่
อืม
ค่อนข้างเด็ดขาดนะคะ แต่การพึ่งตลาดเดียวสูงขนาดนั้นมันไม่มีความเสี่ยงเลยเหรอคะ
ก็มีความเสี่ยงครับ
อืม
แต่ในสถานการณ์ตอนนั้น เขาอาจจะมองว่าการรักษาการเข้าถึงตลาดสหรัฐไว้ก่อนเนี่ยสำคัญที่สุดในระยะสั้นถึงกลาง ทีนี้
อืม
พอมองกลับมาที่ไทยแหละครับพอเวียดนามเขาสร้างบรรทัดฐานนี้ขึ้นมา ผลกระทบโดยตรงกับเราคืออะไรครับ
แน่นอนเลยค่ะ แรงกดดันมหาศาลเลยใช่ไหมคะ เพราะสหรัฐก็คงจะเอาเรท 20%ของเวียดนามนี่แหละ มาเป็นตัวตั้งต้นคุยกับเรา
ถูกต้องครับ ภาคเอกชนไทยเองก็หวังว่าจะได้อัตราที่ไม่แย่ไปกว่าเวียดนามมากนัก อาจจะอยู่ในช่วงสัก 15-20%
อืม
แม้จะได้เรทภาษีเท่ากันนะ สินค้าหลายในตัวเราก็ยังเสียเปรียบอยู่ดี
เพราะอะไรคะ
อืม
หลักๆ คือต้นทุนการผลิตเราสูงกว่าครับ ทั้งค่าแรงขั้นต่ำ
อืม
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ค่าไฟฟ้า ค่าไฟเราแพงกว่าเวียดนามเยอะมาก
จริงด้วยค่ะ
อืม
ประเด็นเรื่องต้นทุนนี่สำคัญมาก โดยเฉพาะค่าไฟ
ใช่ครับ
อืม
ทำให้สินค้าประเภทเดียวกัน เช่น เกษตรหรืออิเล็กทรอนิกส์บางตัวเนี่ย แม้ภาษีเท่ากัน เราก็สู้ลำบากขึ้น
อืม
แล้วเรื่องความยืดหยุ่นในการเจรจาล่ะคะ หรืออย่างการเปิดเสรี 0%ให้สินค้าสหรัฐแบบที่เวียดนามทำ เราจะทำได้ยากกว่าไหมคะ
มีความเป็นไปได้สูงครับว่าเราจะทำได้ยากกว่า โดยเฉพาะการเปิดเสรี 0%ในกลุ่มสินค้าเกษตรเนี่ย เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากสำหรับไทย
ค่ะ เข้าใจได้
อาจจะทำได้ไม่ง่ายเพราะเวียดนาม แล้วก็เรื่องความคล่องตัวในการแก้กฎระเบียบ การตัดสินใจของภาครัฐเราเองก็อาจจะมีขั้นตอนที่ซับซ้อนกว่า แต่ก็มีจุดที่ไทยเราอาจจะได้เปรียบอยู่บ้างนะครับ คือเรื่องการจัดการปัญหาสินค้าสวมสิทธิ์หรือ transshipment
อ๋อ ที่เราแสดงความจริงใจว่าจะจัดการเรื่องนี้
ใช่ครับ ตรงนี้เราค่อนข้างโปร่งใสและจริงจัง ซึ่งทางสหรัฐเขาก็รับทราบท่าทีตรงนี้ของเรา ก็น่าจะเป็นผลดีอยู่บ้าง
เมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้แล้ว ท่าทีแล้วก็ทางออกของทีมไทยแลนด์ตอนนี้คืออะไรคะ เวลามันเหลือน้อยมากแล้วจริง
ครับ ตอนนี้ทีมเจรจาไทยกำลังทำงานกันหนักมากครับ มีข้อเสนอหลักๆ
อืม
อยู่ 5 ด้าน ที่ทางภาคเอกชนมองว่าพอรับได้ แต่รายละเอียดตรงนี้ก็คงยังเผยแพร่ไม่ได้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลย คือต้องได้ข้อสรุปก่อนวันที่ 9 กรกฎาคม
ต้องก่อนเส้นตายเท่านั้น
ใช่ครับ เพราะถ้าพ้น deadline ไปแล้ว สหรัฐเขาจะไม่เจรจาต่อแล้ว เขาจะแจ้งอัตราภาษีมาเลย ดังนั้นทีมเจรจาตอนนี้ต้องกล้าตัดสินใจ ต้องยืดหยุ่น แต่ก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของประเทศให้ดีที่สุดด้วย
แล้วทางฝั่งผู้ประกอบการภาคเอกชนล่ะคะ เขาเตรียมรับมือยังไงบ้าง คงกังวลน่าดูเลย
กังวลมากครับ กังวลมากจริง ๆ โดยเฉพาะเรื่องต้นทุนที่จะสูงขึ้นทันที ทั้งจากตัวภาษีเอง แล้วก็ค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ ปัจจัยซ้อนเข้ามาอีก
ครับ ทำให้การวางแผนธุรกิจตอนนี้มันยากมาก เพราะไม่รู้ว่าอัตราภาษีสุดท้ายจะเป็นเท่าไหร่กันแน่ ถ้าเกิดมันสูงกว่า 20%ไปเยอะๆเนี่ยอาจจะกระทบหนักมาก ทางออกที่พอทำได้ตอนนี้ก็คือ ต้องปรับตัวเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต หรือ productivity ให้สูงขึ้น แล้วก็ควบคุมต้นทุนภายในให้ได้มากที่สุด
ซึ่งเรื่องค่าไฟก็กลับมาอีกแล้วนะคะว่าเป็นปัจจัยใหญ่
ใช่เลยครับ เรื่องค่าไฟนี้ภาครัฐต้องเข้ามาช่วยดูแลจริงจังเลย เพราะว่าการจะผลักภาระไปให้ผู้บริโภคปลายทาง ด้วยการขึ้นราคาสินค้าในตลาดโลกตอนนี้มันเป็นไปได้ยากมากครับ การแข่งขันสูง
สรุปก็คือ สถานการณ์ตอนนี้กดดันมาก ๆ ทีมไทยต้องพยายามปิดดีลให้ได้ก่อนเส้นตาย โดยหวังว่าผลลัพธ์จะไม่เสียเปรียบเวียดนามจนเกินไปนัก อยู่ที่ราวๆ 15-20%
ใช่ครับ ขณะเดียวกันภาคเอกชนก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากเตรียมตัวเตรียมพร้อมรับมือกับต้นทุนที่น่าจะสูงขึ้น แล้วก็ต้องเร่งพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของตัวเองอย่างจริงจัง ไม่ว่าผลเจรจาจะออกมาเป็นแบบไหนก็ตามครับ
เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ค่ะ แล้วมันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดต่อในภาพที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะคะว่า นอกเหนือจากการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องภาษีตอนนี้แล้ว ประเทศไทยเราจำเป็นต้องปรับโครงสร้างหรือวางยุทธศาสตร์บ้านไหนเพิ่มเติมอีกบ้าง เพื่อที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันระยะยาว ให้ทัดเทียม หรืออาจจะนำหน้าคู่แข่งสำคัญในภูมิภาคอย่างเวียดนามได้ในอนาคต นั่นคงเป็นคำถามสำคัญที่เราต้องหาคำตอบกันต่อไปค่ะ
ขอบคุณที่ครับติดตามนะครับ คุณปัญญาและคุณประดิษฐ์สรุปประเด็นได้ชัดเจนมาก ความเห็นหลากหลายจากในไทยติดตามเรื่องนี้ใกล้ชิดทั้งฝ่ายธุรกิจนักวิชาการนักการเมืองสื่อ เพราะว่ามันมีผลกระทบอย่างมาก คุณพิชัยจะเอายังไงต่อจะเสาร์อาทิตย์กลับมาแล้วคงต้องพักผ่อนใช่ไหมครับ แต่ว่า เส้นตายมันวันอังคารแล้วนะ วันพุธ บ้านเราคือวันที่ 9 คือวันพุธนะทรัมป์บอกเริ่มส่งจดหมายวันจันทร์วันที่ 7 นะ 7 8 9 นะ เราไม่รู้ชะตากรรมหรือว่าคุณพิชัยรู้ ว่าขั้นตอนเป็นยังไงแต่ยังไม่ได้รายงานกับประชาชน ข้อนี้เป็นหัวใจหลักเลยครับ มีความเห็นจากคุณธีรชัยภูวนาถนารานุบาลอดีตรัฐมนตรีคลัง ทุกวันนี้ก็เป็นประธานด้านยุทธศาสตร์วิชาการของพรรคพลังประชารัฐ คุณธีรชัยบอกว่าแม้จะมีความคืบหน้าเล็กน้อยแต่ก็ถือเป็นเรื่องน่าเสียดาย เพราะนี่คือช่วงเวลาสำคัญที่ไทยควรจะใช้โอกาสในการต่อรองอย่างมีประสิทธิภาพ เสนอ2ประเด็นสำคัญที่ทีมเจรจาไทยควรจะยืนหยัดอย่างชัดเจนต่อฝ่ายสหรัฐคือ 1 ประเทศไทยจำเป็นต้องรักษาจุดยืนในเรื่องสินค้าเกษตรบางประเภท ซึ่งเป็นประเด็นอ่อนไหวส่งผลกระทบต่อประชาชนในวงกว้างโดยเฉพาะ ในสถานการณ์ที่เกษตรกรไทยกำลังเผชิญแรงกดดัน จากการที่ไม่สามารถส่งออกไปยังจีนได้เป็นสิ่งที่สหรัฐเองก็ควรตระหนัก ประการที่2การเจรจาของไทยในฐานะสมาชิกอาเซียน ควรมีความสอดคล้องกับจุดยืนของประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาค เพราะประเทศไทยในอาเซียนต่างพึ่งพา ประเทศต่างๆในอาเซียนเนี่ยต่างก็พึ่งพาการสนับสนุนด้านอุตสาหกรรมจากจีนในลักษณะเดียวกัน ถ้าสหรัฐเลือกปฏิบัติต่อประเทศใดประเทศหนึ่งเป็นพิเศษย่อมเสี่ยง ต่อการสร้างความแตกแยกภายในอาเซียน ซึ่งก็จะย้อนกลับไปบั่นทอนผลประโยชน์ของสหรัฐเองในระยะยาว คุณธีรชัยเสนอว่าทีมเจรจาไทยควรจะกล้าหยิบยกมิติทางการเมืองเข้ามาประกอบการต่อรองเพราะในระบบของสหรัฐการเมืองภายในมีอิทธิพลสูงกว่าการค้าในหลายกรณี การเข้าใจจังหวะทางการเมืองใช้ให้เป็นประโยชน์คือหัวใจสำคัญที่ไม่ควรถูกมองข้ามในการเจรจาครั้งนี้ นี่เลยครับ นี่จะเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก และเป็นเรื่องที่ควรจะต้องมีการ มองหาแนวทางกันเลยแหละ ว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างไร มันเป็น สถานการณ์ที่ไม่พึงปรารถนาละเพราะเราไม่รู้ว่า ทิศทางมันจะเป็นอย่างไร และทำยังไงจึง จะนำไปสู่ การที่เรารอด แต่ว่ารอดอย่างไรนี่รอดแบบคางเหลืองรอดแบบอาการป่วยหนักนี่มันเป็นอย่างไรกันแน่ นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลยครับ และยิ่งรัฐบาลชุดนี้เป็นเป็ดง่อย เป็ดง่อยนี่ยัง เดินกระโผลกกระเผลกได้แต่ถ้าเป็ดง่อยติดเตียงขยับไปไหนไม่ได้ เศรษฐกิจของเราติดอยู่ในภาวะชะงักงันอย่างนี้ การเมืองก็ไม่รู้ว่าทิศทางจะไปทางไหน ไม่สนุกแน่นอน คุณพิชัยอยู่ในฐานะที่น่าเห็นใจครับ เพราะว่าไม่รู้ทีมงานใจใครจะช่วย มองขึ้นไปนายกรัฐมนตรีหรือ ก็ถูกสั่งพักงาน ถึงแม้ว่านายกรัฐมนตรีจะไม่ถูกสั่งพักงานเป็นคุณแพทองธารอยู่เดิมก็คงช่วยอะไรมากไม่ได้ เพราะคุณแพทองธารไร้ประสบการณ์ด้านเหล่านี้โดยสิ้นเชิง ครั้นจะอาศัย รักษาการนายกรัฐมนตรีคุณภูมิธรรมเวชยชัย ก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ หรืออยู่ในฐานะจะประสานให้ทุกฝ่าย มานั่งหาทางออกกันได้ อ้าวแล้วทีมเศรษฐกิจที่อยู่ในครม.หน้าใหม่ทั้งสิ้น กระทรวงที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรกระทรวงต่างประเทศก็ล้วนแล้วแต่ ส่วนใหญ่หน้าใหม่ ถึงแม้รัฐมนตรีต่างประเทศเป็นคนเดิมแต่ก็ไม่มี ประสบการณ์เพียงพอในเรื่องการเจรจา ที่ ละเอียดอ่อน ที่ซับซ้อน และที่มีหลายๆมิติที่มันไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจไม่ใช่แค่เรื่องการทูต แต่มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางด้านความมั่นคง ทางด้านการทหารและภูมิรัฐศาสตร์ อเมริกาจะซัดกับจีน และเรา หนึ่งในอาเซียน ก็กลายเป็นเหยื่อ ของสถานการณ์เพราะว่าประเทศในอาเซียนนั้นเจอกับ แรงกดดันหนักที่สุดอัตราภาษี reciprocal tariff นั้นสูงที่สุด ตั้งแต่ 49 46 40 มาถึงเรา 36 เราอยู่ตรง กลางๆขยับไปทางสูงด้วยซ้ำไป ถ้าเราผิดพลาดท่าทีของเรา ไม่สามารถจะตอบสนอง ผลประโยชน์ของเองเราเองได้แล้วก็ยุ่งนะครับ เพราะว่าเกษตรกรก็จะลำบาก อุตสาหกรรมส่งออกของเราพึ่งพาตลาดอเมริกัน 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ 20% นะครับ ต้องถือว่าเป็น เสาหลักเสาหนึ่ง ถ้าเครื่องยนต์ส่งออกดับ ก็ต้องอาศัยตลาดไหนตลาดจีนแต่ว่าเราเนี่ยซื้อของจีนมากกว่า เราส่งเข้าจีนด้วยซ้ำไปแล้วถ้าทุกประเทศในอาเซียนเจอปัญหาเดียวกันก็จะแย่ง กันส่งเข้าจีน ก็จะกลายเป็นไปแออัดยัดเยียดกันที่ตลาดจีน เราก็จะเหนื่อย ขึ้นอีกหลายเท่า เหนื่อยไม่ว่าครับแต่เหนื่อยแล้วเราได้ผลหรือไม่ตรงนี้เป็นหัวใจหนักอย่างยิ่งครับ จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้อง ทำอะไรต่อมิอะไรให้ ชัดเจนนำไปสู่หลายสิ่งหลายอย่าง ที่เราไม่เคยเจอวันนี้เราต้องเจอ เราเจอแล้วเราทำอะไรถูกหรือไม่ เป็นคำถามใหญ่ที่กำลังรอการตัดสิน เรามีจุดอ่อนมากมาย รัฐบาลอ่อนแอเศรษฐกิจ อยู่ในภาวะชะงักงัน ทั้งโลกกำลังตัวใครตัวมัน เรามีเรี่ยวแรงพอที่จะดูแลตัวเราเองหรือไม่ SME เรายังอ่อนแออยู่ ธุรกิจแม้กระทั่งธุรกิจยักษ์ของเรา เจออย่างนี้ก็เหนื่อยพอสมควรทีเดียวครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ 1.5 ล้านแล้วครับ1,500,000 คน ผู้ที่ติดตาม Subscribe Suthichai Live ใน YouTube ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดแชร์ กดไลค์และขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับผู้ติดตาม Suthichai Live ใน YouTube ที่กด Super Chat Super Sticker เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของผมครับ 1.5 ล้านวันนี้ตั้งเป้า 2 ล้านก่อนสิ้นปี ขอบคุณทุกท่านที่ช่วย